สวัสดีค่ะ รับชม RTA News โดยทีมโฆษกกองทัพบกค่ะ กองทัพบกยังคงมาตรการคุมเข้มสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่อง โดยตลอดช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีการสกัดกั้นยาเสพติดรวม 144 ครั้ง จับกุมผู้ต้องหาได้ 176 คน ยึดยาบ้าได้กว่า 13 ล้านเม็ด ไอซ์ 25 กิโลกรัม ฝิ่น 20 กิโลกรัม เฮโรอีน 10 กิโลกรัม ในด้านการจับกุมการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตามแนวชายแดน มีการจับกุมได้ 216 ครั้ง รวม 1,020 คน และในส่วนของการสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายอื่นๆ มีการจับกุมผู้กระทำผิดพรบ.ศุลกากรและสรรพสามิตจำนวน 78 ครั้ง และจับกุมผู้ลักลอบตัดไม้ทำลายป่า 14 ครั้ง ในจำนวนนี้ได้มีการจับกุมรายสำคัญเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ในพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ท่าทรายเก่า บ้านดอนใหญ่ ตำบลโคกกว้าง อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ได้จับกุมยาบ้ากว่า 6 ล้านเม็ด พร้อมรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีขาว 1 คัน โดยผู้กระทำผิดอาศัยความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปได้ ในส่วนของชายแดนภาคเหนือเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 กองร้อยทหารพรานที่ 3207 กองกำลังผาเมือง ได้ปะทะกับขบวนการลักลอบขนยาเสพติด ที่บริเวณบ้านหลายอาย ตำบลแม่อาย อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ จนเป็นเหตุให้กลุ่มขบวนการเสียชีวิตจำนวน 3 คน ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยปลอดภัย โดยจากการตรวจสอบพบยาบ้าจำนวน 600,000 เม็ด ไปดูพื้นที่ในภาคใต้กันบ้างนะคะ ด้านกองกำลังเทพสตรี อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ส่วนที่กำลังร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอกระบุรี จับกุมการลักลอบขนแผ่นยางพาราดิบหนีภาษี ได้ผู้กระทำผิด 2 คน สามารถยึดแผ่นยางพาราดิบ รวมทั้งสิ้นกว่า 4,800 กิโลกรัม และทั้งหมดนี้ก็คือผลการปฏิบัติของกองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกในห้วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ